ขณะที่ AIS นะคะได้มีการจัดงาน AIS Digital for Thai at หาดใหญ่ค่ะในการนำดิจิทัลยกระดับคุณภาพชีวิตโชว์ความสำเร็จ 4 ด้านทั้งการศึกษาการเกษตรสาธารณสุขและก็ธุรกิจสตาร์ทอัพค่ะ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะได้มีการจัดงาน AIS Digital for Thai ค่ะนำดิจิทัลยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและผู้ประกอบการก้าวเข้าสู่ Thailand 4.0 โดยมีคุณวิไลเคียงประดู่ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการอาวุโสส่วนงานประชาสัมพันธ์บริษัท Advanced Info Service เปิดเผยค่ะว่า AIS มุ่งมั่นในการนำนวัตกรรมดิจิทัลไปช่วยเสริมความแข็งแกร่งในรากฐานหลักของประเทศผ่านแนวคิด Digital for Thai ค่ะเพื่อเพิ่มศักยภาพสร้างโอกาสการเข้าถึงและก็ความเท่าเทียมกันของเทคโนโลยีไปสู่ประชาชน ในโครงสร้างพื้นฐานหลัก 4 ด้านที่สำคัญของประเทศคือทางด้านการศึกษาการเกษตรสาธารณสุขและก็ธุรกิจสตาร์ทอัพค่ะเพื่อเป็นการขับเคลื่อนประเทศไทยก้าวไปสู่ Thailand 4.0 และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทั่วประเทศให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ขณะที่ทางด้านนายมหานพอภินันทนพงศ์ค่ะหัวหน้าส่วนงานปฏิบัติการภูมิภาคภาคใต้ AIS กล่าวกับว่าในพื้นที่ภาคใต้ได้มีการขยายโครงการสื่อสารโทรคมนาคมเพื่อรองรับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล 4 ด้านคือด้านการศึกษาการเกษตรสาธารณสุขและก็ธุรกิจสตาร์ทอัพให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและก็สังคมอย่างสูงสุดโดยเฉพาะด้านการศึกษาได้มีการจัดผ่านโครงการสานรักสานความรู้ด้วยการติดตั้งกล่องสานรักให้แก่โรงเรียนต้นแบบในภาคใต้ไปแล้ว 3 แห่งเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของเด็กๆที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนได้เข้าถึงแหล่งข้อมูลทางวิชาการและก็สาระบันเทิงส่วนสำหรับด้านการเกษตรนะคะทาง AIS ได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลส่งเสริมการทำงานของเกษตรกรให้ก้าวไปสู่เกษตรกร 4.0 ด้วยแนวคิดสอนเสริมสร้างผ่านแพลตฟอร์มสร้างสุขเพื่อขอไปค่ะแพลตฟอร์มฟาร์มสุขเพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงข้อมูลสำคัญในการทำการเกษตรเพิ่มคุณภาพของผลผลิตของเกษตรกรให้สูงขึ้นรวมทั้งยังได้พัฒนาแพลตฟอร์มร้านฟาร์มสุขเพื่อเป็นช่องทางตลาดออนไลน์ให้เกษตรกรสามารถขยายสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปที่หลากหลายจากทุกภูมิภาคโดยขณะนี้นะคะมีร้านค้าบนร้านฟาร์มสุขแล้วกว่า 350 ร้านซึ่งมีสินค้าจำนวนกว่า 1,800 รายการเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้มีร้านค้าที่นำสินค้ามาจำหน่ายแล้ว 39 ร้านค่ะซึ่งเป็นสินค้าทั้งสิ้นกว่า 180 รายการ ขณะที่ด้านสาธารณสุขนะคะก็มีแอปพลิเคชันอสมออนไลน์ค่ะเครือข่ายสังคมออนไลน์เฉพาะกลุ่มซึ่งเป็นเครื่องมือสื่อสารในการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขชุมชนเชิงรุกของหน่วยบริการสุขภาพและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างสมาชิกภายในกลุ่มซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์เรื่องของการกระจายข้อมูลข่าวสารรับรู้เรื่องราวความเคลื่อนไหวด้านสุขภาพภายในชุมชนได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและก็แม่นยำค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ AIS ก็ยังได้เข้าไปช่วยส่งเสริมเรื่องของธุรกิจสตาร์ทอัพ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ได้มีการเตรียมความพร้อมด้านเครือข่าย รวมถึง IT แพลตฟอร์ม และก็โซลูชันต่างๆ ให้แก่ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพในพื้นที่ภาคใต้ โดยจะมีผู้เชี่ยวชาญจาก AIS ที่พร้อมให้คำแนะนำและสนับสนุนผู้ประกอบการสตาร์ทอัพที่สนใจเข้าร่วมเป็น digital partner กับครอบครัว AIS The Startup ซึ่งสามารถสมัครผ่านช่องทางออนไลน์ www.ais.co.th/thestartup ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการสร้างช่องทางตลาดออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันร้านฟาร์มสุข ให้เกษตรกรผู้ประกอบการทั่วประเทศนะคะ สามารถขยายผลผลิตนะคะ และก็ผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูป รวมไปถึงภูมิปัญญาของชุมชนหรือว่า OTOP นะคะ ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันร้านฟาร์มสุขได้เลย ซึ่งตอนนี้ก็มีการขับเคลื่อนนะคะ ออกไปแล้วด้วยและที่สำคัญกระแสตอบรับดีมากทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณมหันนพอภินันทนพงศ์หัวหน้าส่วนงานปฏิบัติการภูมิภาคภาคใต้ของ AIS ที่พูดถึงโปรเจกต์ดังกล่าวนี้ไปฟังกันดูค่ะ
เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองของการเกษตรเป็นด้านหลักเลยมีเกษตรกรอยู่จำนวนมากถึง 60% เราจะพบว่าปัญหาอย่างที่ทีมงานไปศึกษามานะครับจะพบว่า เกษตรกรในเมืองไทยเนี่ยเวลาผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาก็อย่างเนี่ยมักจะมีปัญหาในเรื่องของราคาที่ตกต่ำลงซึ่งตัวนี้ประเด็นหลัก ของเกษตรกรไทยก็คือจะหาตลาด ที่จะไปจำหน่ายเนี่ยครับได้ค่อนข้างยากทำให้จะต้องไปผูกขาดอยู่ในเรื่องของการที่จะมีผู้เนี่ยมารับซื้อสินค้านั้นไปแล้วก็ไป เขาเรียกไปปล่อยในตลาดต่อทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่ได้รับเงินหรือรายได้อย่างเป็นเม็ดเป็นหน่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งแรกที่เราทำเรื่องการเกษตรนะครับเราก็จะมองเน้นไปเรื่องของอะไรครับไปเรื่องของวิชาการมากกว่าโดยเน้นไปในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาผลผลิตแต่ประเด็นหลักเนี่ยในตอนหลังที่เราเข้าไปสำรวจเนี่ยเราพบว่าเกษตรกรบอกว่าเรื่องการผลิตไม่ใช่เรื่องปัญหาใหญ่ของเขาแต่เรื่องของการที่จะทำยังไงให้เขาเนี่ยสามารถขายของเนี่ยตรงไปยังผู้บริโภคและได้ราคาซึ่งจะเป็นประเด็นหลักเลยที่เขาอยากได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยพัฒนาตัวอีกตัวหนึ่งขึ้นมาก็เรียกว่าแอปร้านความสุขของเดิมเนี่ยวิชาการเนี่ยเราอยู่ในแอปความสุขซึ่งจะเป็นแอปที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาการซึ่งตอนนี้ยังทำอยู่นะครับก็ยังเน้นว่าเอานักวิชาการต่างๆมาพัฒนาแล้วก็เอาใส่ความรู้เข้าไปแต่ตัวแอปร้านความสุขเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการที่จะเปิดตลาดทำให้เกษตรกรเนี่ยซึ่งรวมกลุ่มกันหรืออาจจะเป็นเดี่ยวก็ได้นะครับมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเขาเรียกเข้าไปโพสต์คือสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็เข้าไปวางร้านของตัวเองเอาสินค้านี้ขึ้นไปขายทำให้เขาสามารถต่อตรงกับทางผู้บริโภคได้แล้วก็สามารถ control ในเรื่องของ inventory หรือตัวสต็อกต่างๆได้แล้วเพียงแค่จัดส่งสินค้าไปให้ส่วนการควบคุมในเรื่องของการรับชำระต่างๆเนี่ยตัวแอปร้านความสุขเนี่ยก็จะทำการควบคุมและโอนเงินกลับให้เกษตรกรทำให้การขายเนี่ยมันเกิดความกว้างใหญ่ขึ้น ประเด็นใหญ่อันหนึ่งของร้านความสุขที่มีความสำคัญก็คือ ถ้าเราจะพบว่าในตลาดที่เป็นแอปพลิเคชันเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วแอปพลิเคชันที่เราซื้อขายกันเยอะๆส่วนใหญ่จะเป็นแอปพลิเคชันดังๆนะครับผมคงไม่เอ่ยชื่อเราคิดว่าทุกคนคงรู้จักจุดเนี้ยเป็นจุดที่แตกต่างกันตรงที่ว่า ในแอปร้านความสุขเนี่ยเราจะเน้นเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยครับเราจะไม่เอาสินค้าอื่นๆที่มาขายจริงอยู่เราจะมีสินค้าหลากหลายที่เป็นแฟชั่นมีทั้งเรื่องของแฟชั่นเรื่องของเกษตรอะไรต่างๆหลายๆอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสินค้าที่เป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนซึ่งจะเป็นการพัฒนาเกษตรกรของเราเป็นการต่อยอดจากการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกษตรหรือได้จากเกษตรเอาไปแปรรูปเป็นพวกจักสานหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้ครับก็จะทำให้คนเนี่ยรู้จักว่าถ้าต้องการผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ไทยที่ได้จากการแปรรูปเนี่ยก็จะเน้นเข้ามาที่ร้านความสุขซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับคนเริ่มรู้จักแล้วเข้ามาสั่งซื้อสินค้านะครับเท่าที่ทราบเนี่ยหลายๆร้านเนี่ยครับเวลาโพสต์ขึ้นมา inventory มักจะไม่ค่อยพอครับ ก็จะขายหมดในไม่กี่วันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องด้านเกษตร
ซึ่งสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมร้านค้าฟาร์มสุข ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าร้านฟาร์มสุขได้ ทั้งในระบบ Android และก็ iOS ได้ฟรีนะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่แฟนเพจนะคะ Facebook ของร้านฟาร์มสุขก็ได้ค่ะ ก็จะได้ร่วมกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของดีของเด่นนะคะ จากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ได้มีการนำมาวางขายในแอปพลิเคชันร้านฟาร์มสุขแห่งนี้ด้วยค่ะ